นี่อยู่นี่นี่
วาง พอเอ้ย
ขวานขวานจะพังว่ะ
เจอฟักทองเก็บมาให้ด้วย
อืม
เออ หมดแล้วมั้ง
เนื้อส่วนใหญ่อยู่ที่ผมหมดอะ ครับอยู่ตัวพี่ละ
ดาบ ท็อต เออ ท็อตลืมไปเลยเนี่ย ท็อตไม่ได้หาเพิ่มเลย ท็อตมีในตัวไหมน่ะ
ฮะ
มีท็อตในตัวเปล่า
ไม่มี
เดี๋ยวค่าเพิ่ม อ่า อยู่เนี่ย สี่สิบวันเนี่ยอ่ะ
กูแล้วปิงก็เยอะเนาะต้องตามเก็บ เออแล้วแต่ ว่าอยู่ทำไม Minecraft ลื่นแปลกๆลืมเปิด shader เสร็จติดภาพสวยไปซะละ
อันนี้มีหกสิบกว่าอัน จะเอาไหม
โอ้โหมาเป็นกองนะ มาเป็นกองนะอย่านะ
ไป ไปทางไหนดี ให้เลือกเลย
ทางไหนดีอ่ะ ถ้าถ้ารู้ว่าทางไหนดีจะรู้จะจะจะหาไหม
อ้าว ให้เลือกทางไง
ทางไหนดีอ่ะ
อ่ะก๊อปตายเหรอวะ
พี่เห็นทะเลทรายไหม
เออ มันอยู่กำแพงเลยไง
พี่วุฒิ
ประชิดกำแพง
พี่วุฒิ
ทะเลทรายนะ
ออกไปปุ๊บก็ยิงปั๊บเลย
ถามก่อนถามก่อนเห็นทะเลทรายไหมเห็นงั้นไปทางป่า
อ่ะ เห็น อ้าว ไอ้เหี้ย
ตัวประกันเก็บไปได้อะไรเนี่ย
ได้ค่า Intel ไง ดาวสี่ ข้างล่างสุดอะเห็นปะ ไว้เปิดภารกิจ
อ๋อ
เออ เตียงมาป่ะน่ะ
<laughs> กลับบ้านเราเตียง
<laughs> ไอ้เหี้ย นึกออกทีละอย่าง
โอ้ยติดต้นไม้
เดี๋ยวฟักทองเก็บให้ด้วย
เออเอามาอันนึง
ผงไปได้
บอกว่ามีคนจะ
ผมฝากจากนรก
ไปเอามาจากไหนเนี่ย ฆ่าพิกซอมบี้มา
ดรอป เปล่ามันดรอป
อ้าว โดนอะไรอ่ะ
ดรอปที่พื้น
มัน
อุ้ย
มาเป็นขโยงเลยตรงนั้นอะ
เลือดลด
ตรงที่รถพังตรงที่รถจอดอะ
อ๋อ
ระเบิดรถเลยไหมหรือไง
ระเบิดทิ้งเลย
ระเบิดไงวะ
กลับไม่ได้ระเบิดทิ้งเลยเอาอะไรก็ได้
เฮ้ยทะลุทะลุทะลุ
อาร์ พี จี
โอ้โหโคตรลงทุนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ขอนิดนึงขอนิดนึง
<laughs>
โอ้ก้อนเดียวเองเหรอ
เม็ดเดียว หมูมีหมูอยู่ข้างใน
หมูหมูหมู หมูคำรามด้วยไปไปไปกลับ แย่มาแต่ไกล เฮ้ยมีอุโมงค์อ่ะ ประเด็น เอออย่าทุบอย่าทุบพี่วุฒิ
หืม
ป่าป่าป่า
หมูอย่างเยอะ
ตั้งแต่พี่วุฒิเล่นมานี่ยังไม่เคยเปิดแมปเลยอะ ตรงนี้มาสองสามเที่ยวแล้วผม เจอกระต่ายเลย พี่วุฒิวิ่งช้าอ่ะ
เอ๊ะ รถ เอ พี ซี เรามีสองคันไม่ใช่เหรอวะที่ได้หายไปไหนคันหนึ่ง
ใช่ไม่รู้ไอ้พวกนั้นเราขับไปมั้ง
อ่าวิ่งจนหิวเลยกู
บ้า ขับได้มีแค่สามคนที่ขับรถได้อะ
เฮ้ยหมาตาแดงหมาตาแดง
เซตไว้แค่นั้น
อ๋อมันลากกระต่าย
ไม่ให้คนอื่นขับเลยไง
มันลากกระต่วย
พี่วุฒิรู้ไหมทำไมหมาถึงตาแดง
ทำไม
หมาเป็นวัณโรค
เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พี่วุฒิรู้ไหมทำไมหมาถึงตาแดง
หมาเป็นวัณโรค
หมาเป็นไรเรื่องมันนี่ไปยุ่งทำไมเรื่องของหมา
เออเหี้ย กูละปวดใจเลย
<laughs> เฮ้ยอ๋อนึกว่าหิว กินเลี้ยราชิบหายเลย พี่วุฒิลืมพิกัดว่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไง เดี๋ยวสร้างใหม่ได้เหรอ
เออ ก็ฟันเจสไงแล้วก็กลับไปเกิดที่เดิม
เฮ้ย อ๋อ
ปล่อยให้เจสตาย
โอ้
แล้วเจสก็ดูรหัสมา
ตาย
แค่นั้นยากตรงไหน
พิกัดอยู่ในโน้ตแพดบันทึกไว้แล้ว
วัวใช่ไหมไม่ได้เอาหนังมาอีก
เอามาทำไมหนัง
เออ ม้าก็ไม่มีอยู่ดีนี่หว่า แถวนี้เนี่ย มึงไปหาไหนเนี่ย วัวเนี่ย ฮะ ทำไมกูมาแล้วทำไมกูหาเจอวะเจส หมายความว่าไงวะ ไอ้เหี้ยเลย
เออว่ะ
บุ๋งบุ๋งเลย
เฮ้ยเอาข้าวไหม
ฮะ
อู้เอาเอาข้าวกลับบ้านไปเอาข้าวมาล่อไหมโอ้ไกลไปปะไม่ไหววะไกลไป
จะเอาอ่ะ หา เอ็น พี ซี ก่อน มี เอ็น พี ซี แล้วก็ครองโลกแล้ว
เฮ้ยพี่วุฒิรอแป๊บนึงดิรอแป๊บนึงไปรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปจดพิกัดตรงที่วัวอยู่ก่อนจะได้กลับมาถูก
เออ ว่า จดเลยเหรอ
ไม่ให้จดพิมพ์ก็ได้
พิมพ์ไม่ก็หาอยู่ดี
ตรงนี้ เจ็ดสองเก้าเจ็ดสิบสี่หนึ่งหนึ่งโอเคอ่ะแล้วพี่วุฒิอยู่ไหนวะ
อืม อยู่ที่เดิมนี่
โอเค มากลับบ้านเอ้ยไม่ใช่ไปหา เอ็น พี ซี
โอ้โหเห็นละอาหารเป็นกองฮะหนึ่งกิโลเมตร
ตรงไหนอ่ะ
จะวิ่งบนทำไมโอ้
จากฐานเรา
กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปทางไหนดี
อยู่ทางด้านเดินลงเขามาหนึ่งกิโลเมตรจะถึงฐานใหญ่
โหพระอาทิตย์แสบตาว่ะโอ้เจ็บเจ็บ
โอ้เจอแล้ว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 
มั่ว
ยังหาพัมไม่เจอเลยทำไมเจอไวจังวะ
ไหนไม่เห็นมี ไหน ไหนไม่เห็นมี
แม่งหาง่ายเกิน
ไหนวะ
นี่ไง
พยายามจะเอารถออกให้ได้เนี่ย
ไหนวะเอาเจอแล้ว
อ่ะ
โอ้ มันใหญ่ด้วย
ใหญ่ปะ ใหญ่ใช่ไหม
มีวัวด้วยชิบหายแล้วกูจะกันยังไงเนี่ยทีเนี้ย ถ้าจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ไหนสิ พิกัดที่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกสามหกสองสี่
ลืมเอาไม้มาว่ะ
เอ้าเวรกรรม พี่วุฒิโอ้โห
อะไร
หน้าสั่นเลย
ไม่เป็นไร ลง Creeper Hill ไปละ
ลงเลยนะ
Creeper Hill
คืออะไร
ไอ้ Creeper ระเบิดเดี๋ยวมันจะคืนเหมือนเดิม ไปเจ็ดหาที่นอนก่อน
เออเดี๋ยวนะขอจดพิกัดแป๊บนึง
เร็ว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  เจ็ด เฮ้ยมันมี มันมีโกเลมแล้วเหรอ
มีดิ
ไหน
ตามหลักการเกิดของโกเลมคือ
โอ้
จะต้องมีประตูทั้งหมดสิบบานแล้วก็ มีมี เอ็น พี ซี อย่างน้อยสิบตัว เนี่ยพี่วุฒิก็ไม่นอนอ่ะ
อ้าวเหรอโทษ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  ก็บอกดีว่านอนแล้วหอก เจสเอาไม้ไปตีหมาทีดิ
โอ้แล้วไม่ใช่หมาบ้านตูซะหน่อย อ้าวแล้วพี่วุฒิกูหายไปไหนวะเนี่ย
อ๋อ หมาบ้านพี่อ้ำพี่อ้ำไม้ไปตีหมาหน่อย
เอาเหรอ อ๋อ เดี๋ยวไปไล่ยิงมัน เดี๋ยวมาแป๊บ
<laughs>
เดี๋ยวมาแป๊บ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ตรงไหนอะวิ่งหาพักนึงแล้วไม่เจอ
อะไรวะ
โกเลมอะ
มันก็อยู่แถวนี้แหละ
ดูวัวอย่างเท่
จะเดินให้กูวนทำไมวะพี่วุฒิ
ทำทางขึ้นให้
เวียนหัวครับ
เอ็นพี ซี ก่อน
โอ้ใจดีเนาะ มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวดิเอาไอ้นี่ออกก่อน นี่ไง
อ๋ออ๋อ
มันมีอะไรให้แลกมั้งวะ
ไม่มี มีกระดาษ
กระดาษ นี่ ฟอร์จูนสอง อันนี้ชุด เนี่ยตัวกระดาษเนี่ยน่าจะไปเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
เอาไปไง
ฟอร์สวอลเกอร์
เอาไปไง
คืออะไรวะ ฟอร์จูนนี่คืออะไรวะ เฮ้ยพ่อง เออ ตรงไหนประตูลอยก็ โอ้ โทษ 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 เฮ้ย ทำประตูให้มันหน่อยตรงนี้ เดี๋ยวไปหาไม้ก่อน อันนี้โค
โอ้พี่ก็ใจดีกับมันเกินไปไหม
อ่ะ เรด อะไร เดส เรดสไปเดอร์ เรดสไปเดอร์ทำอะไรวะ อ่ะ
Depth Strider คืออะไรวะ อ้าวโต๊ะคราฟใครมาวางไว้เนี่ย
อ่า วุฒปางเมื่อกี้
เฮ้ย มีพลังงานว่ะ เดี๋ยวมันแต่แห่มึงออกมา
เอ็น พี ซี แม่งเลอใส่ เร็วจริงๆ บู
เฮ้ยวัวแม่งมีความสามารถว่ะ แม่งขึ้นหลังคาได้
อืม อืม อืม
ไปหาไม้ไปหาไม้แถวไหนวะกู
ไวกว่าที่คิดเว้ย คิดว่าวันนี้จะไม่เจอซะอีก
ขโมยแม่งให้หมดเลยแม่ข้าว นี่กูได้เลี้ยงหมูแล้วเว้ย
ไป
วิกระต่ายดีกว่า
โพเตโต้ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ
มีแต่แครอท
มีดิ เห็นอยู่ฝั่งนู้น
มีแต่แครอทว่ะ
โอ้แม่ง ใหญ่เกินไป เอาไปทำหาโปเตโต้
จำได้ว่าได้ยินเสียงตึ้งๆอยู่ตรงไหนว่า เจ๊จดพิกัดแล้วใช่ป่ะ
จบแล้ว
กลับบ้านนะ
กลับเลยเหรอ
ไปเตรียมที่ให้ เอ็น พี ซี หน่อย
แล้วจะส่งมันยังไงไกลขนาดเนี้ย
คงต้องหารางรถไฟ
เหมือนเคยดูกับใครของแท็กเกิลวะที่แม่งทำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงซอมบี้
ได้ยินได้ยินเหมือนกันแต่หาตัวไม่เจอแถวทางนู้น แล้วพี่วุฒิอยู่ไหนเนี่ย วิ่งไปวิ่งมาตามไม่ทัน Dying come on โหโคตรไกล อะไร คืออะไร
บ้านพิกัดอะไร
จดจดไปแล้วพิกัดบ้านอ่ะ พิกัดวิลเลจอ่ะ แต่พิกัดบ้านเดี๋ยวนะ เดี๋ยวส่งให้
คนเข้าเซิร์ฟมาโดนยิงตายไปสามตัวออกเลย พีซีแม่งบุกฐาน
กลับบ้านยังพี่วุฒิ
ลบสองห้า ลบ
ไปถามกลับแม่งละไปเจอกันที่บ้าน
ไปทางไหนรู้เหรอทางไหน
โอ้แค่เดินเดินดูก็รู้แล้วว่ามันควรจะไปทางไหน
อ๋อเหรอ อยู่ไหนวะเอาไปด้วยดิ
ตอนนี้อยู่ออกมานอกหมู่บ้านแล้ว
โอ้ยเกิดปุ๊บตายปั๊บ
อยู่ไหนวะ
เนี่ยได้ยินอยู่แถวๆนี้
ยังยังไม่หยุด แล้วพี่วุฒิอยู่ไหนเนี่ยไปกับบ้านช่างแม่งเหอะมันไม่ทำอะไรหรอก
อยู่ตรงกล่องโต๊ะคราฟเนี่ย
ของตัวครับโอ้โหคนละภาคเลย
ไปไปทางไหน
มาตามมา ทำเหมือนตัวเองไม่รู้นะ แล้ววิ่งนำเฉย เฮ้ย โอ้โห มีประเด็น มีประเด็น ระวัง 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 ระวัง
เนี่ย
พี่วุฒิเอาเตียงมายังวะ
มาแล้ว
โอเค ไป
สองสี่หกเออใช่จริงด้วย
อะไร ถึงบ้านแล้ว
จำทางได้ละมาทันไหมนะ
กำลัง ตอนนี้ x ลบสามร้อยแล้ว ยังไม่ถึงสองร้อยเลย สองเจ็ดเก้าอะสองห้า
เจอละ
เฮ้ย
ถึงแล้ว
เดินเจ็ดสิบห้าสี่หกกูเดินเลยมาไกลเลย
มันอยู่ตรงไหนกันนะก๊อฟพวกมันอะ
รอบๆกำแพง
อุ้ยแมงมุม